สวัสดีครับพวกจงเดียนะครับทีมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ หมายขึ้นนะครับผมนะ เอามาเลย อืม น่าจะ เฮียช้างนะครับผมเจ๊จำปีสั่งมานะครับผมนะเอามาลงนะครับผมเนาะ ทำนั่งรงนั่งร้านอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า เบียดในหน่อยตรงนั้นหน้ามันน่าจะลุ่ม
นะ
อ่าได้ไหม
ผมว่าจะโยนไปข้างนี้
อ๋อเหรอเอาโอเค
ได้อยู่เนาะ
ได้ได้ได้ อ่า ตะกี้ตกมา ตูมเบอร์เลยครับ เฮียช้างสั่งมา
ครับ
สั่งอ่า
ช่างนี่เลยยายจำปีช่าง
เจจำปีเนาะ
ครับ
แต่วันนี้เจไม่ได้เข้าไง
ครับ
น่าจะอาจจะพัก
ฝนตกลื่นด้วยนะ
อืม
กลัวกลัวขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ ลื่น
เมื่อวานเย็นแกเพิ่งเทเสาเสร็จไง
แต่แกยังไม่ได้เทใช่ไหม
เทเสาเทเสร็จแล้ว
เทเสร็จแล้ว
อ่าเรียบร้อย
อันนี้ทำกี่ชั้นเนี่ย มาทำ
เป็น เป็นดาดฟ้าไง
ดาดฟ้า
อ่าชั้นเดียวนี่แหละแต่ว่ามีดาดฟ้าขึ้นนั่งเล่นเนี่ย นี่ครับเจจำปีนะครับช่างด่วนนั่นแหละครับของเฮียช้างศรีเกตนี่แหละครับผมเนาะ เพราะเราจะต้อง เอาไม้เข็มพวกนี้นะครับผมเนาะ ทำหนังรานทำข้าวนู่นข้าวนี่นะครับต้องใช้มันนะครับผมเนาะ ความสูง คำเตคานบนไรกะว่าไปนะครับผมเนาะมันต้องใช้ มันต้องใช้ครับผม เวลาเตคาน เตปืนด้านบนนะครับ นี่น้องก็มาส่ง การลงเดียอัพคลิปลงไปแล้วคลิปนึงนะครับผมนะว่าครึ่งวันแรกนะครับเจไม่ได้ข้าวมานะครับผมเนาะ แล้วก็ฝนตกตูมเบอร์เรอเลยครับ เห็นไหมครับตกน้ำข้างเลย แล้วก็พอฝนหยุดกันนี่น้องเอา ไม้เข้มไรมาลงเนาะ กา ตอนบ่าย ไม่แน่ใจครับผม เพราะที่มันจะรวดเรามาได้ ตลอดเวลา <laughs> แต่ครึ่งวันนี้อัปเดตลงไปแล้วนะครับผมไม่มาแน่นอน แต่ครึ่งวันหลังเดี๋ยวคอยลุ้นกันครับผมแต่ตอนนี้มาเข้มมาลงไว้ก่อนแล้วครับ นู่นไอ้เด็กดื้อไอ้เด็กดื้อไอ้ทำไรอ่ะ คนเดียวนะ
ครับคนเดียวครับ
มา
ของแท้
อะ
ของแท้ของแท้
ของแท้เลย โอ้โหนี่สดสดเลยนะ สดสดจากไร่เลย
ครับไปรับต่อเข้ามา
อืม นี่ครับ เอฟ ซี นะ เราลงไปฝั่งนี้ครับ เพราะฝั่งนี้มัน รถไม่ได้วิ่งครับมันเป็นตีริมกำแพง แนะนำไปเดินทำไมอยากอยากโดนสักสักต้นเหรอ ซน ยังไง อะ โดนโดนกับตาเดิน สายกลกวน ก็น่าจะหยุดสักวันมั่งวันนี้ เพราะว่าบ่ายนี้ก็ ไม่น่าจะเข้าแล้วจ้างด่วน
แกรอไม้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ่าเพราะเสาก็เพิ่งเทไปเสร็จเนี่ยอาจจะให้ปูนมันเซ็ตตัวก็ได้มั้ง
ครับ
อันนี้คืออะไรไม้อะไรอ่ะ
อันนี้เหรอเขาเรียกว่าไม้ยูคาลิปตัส
ไม้แบบไม้แบบ
ไม้เข็มไม้แบบนี่แหละ
ไม้แบบไม้แบบ ฉันก็หมายถึงฉันรู้ไม้ยูคา
ไม้เข็มก็ได้ไม้แบบก็ได้แล้วแต่เธอจะเรียกหรือจะเรียกไม้ยูคาก็ได้
เขาเอามาทำอะไรอ่ะ
อะ
บ้านใหม่
ไม่เขาเอามาค้ำต้นมะม่วงเวลาเขาก่อ อิฐเทปูนขึ้นไป
ไม่
<laughs>
ว้าวว้าวว้าว พี่เก๋แห้ง
วันก่อนถามทีแล้วก็ผมว่าพลาสติกเขาปูทำไมที่เทพื้น <laughs> เขาก็กัน กันปวก ขึ้นมากิน เจาะปูนกิน <laughs> ไม้เข็มไม้แบบก็เอามาพวก เวลาเทพื้นนั่นบงนั่นบนเป็นนั่งร้านค้ำยันอะไรก็ว่าไป
นั่งร้าน
หรือว่าเธอจะซื้อมากองไว้ก็ได้น้องก็ไม่ว่า
ครับสนใจไหมครับ
ได้ อะ
สนใจซื้อมากองไว้หรือเป็นไม้ไม้ฟืนก็ดี
<laughs> ได้หมด
ไม้ฟืนนี่ติดดีแน่นอน
อืม
มันเปียกอยู่มันบ่ติดดอก
อ๋อ
เอามันก็เหมือนกับปลาร้าไงเธอก็ต้องหมักไว้ก่อนเนี่ย
จะเข้าเอ่อ เจ๊จำปีจะเข้าวันนี้ไหม
วันนี้ไม่น่าเข้าแล้วมั้งวันนี้ เอาโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้
หมด
ช่วงบ่ายนี้ลุงเดียก็ไม่การันตีนะครับสำหรับทีมงานจรวดนะครับเจจำปีจังด้วนนะครับอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาแต่ว่าช่วงเช้าลุงเดียก็ได้อัปเดตไปแล้วนะครับผมนะว่าไม่ได้มา
ไม้แบบ
มาแต่ผู้รับเหมารายใหญ่ครับผม แล้วก็ไปแล้วครับ
ฉันพูดผิดอีกแล้ว ไม้อะไรนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมในหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ให้พนางต่อครับ
ไม่ใช่ไม้แบบ